มีคนกำลังดูทีวีแน่ๆเลยไม่ก็คุยกันนะ
ไป ไปดับไม้กางเขนนะ
เออ เขาจะใช้เกียงไหมตะเกียงอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหยิบของเข้าข้างในบ้านก่อน
ไปละ
เปิดประตูเข้าไปหน่วยกล้าหาญเปิดไฟให้ด้วย
ไปดีกว่า ไปเลยมีของ
ทิ้งของ ไม่กดมือไม่ก็กดมือเปล่าอ่ะ โอ้ยอย่าบักสิ
เราทำ
ชาวบ้านมาแล้ว
บ้านหลังนี้
อะไรขึ้น
มีคน
มีคนถูกฆ่า
ฆาตกรรมตายใน
บ้านหลังนี้
อ่ะ
เฮ้ยทำไมตอนนี้ไฟไฟไม่ดับวะ
เออพอลืมอ่ะเขาเป็นขั้นหนึ่งอ่ะผีขั้นหนึ่งไม่ดุหรอกผีขั้นหนึ่งอ่ะไม่ดุ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถือว่าซ้อมๆเล่นแล้วกัน โอเคเราจะตัดไปตอนที่หนึ่งจริงดีกว่าเพราะเราที่หนึ่ง ไอเพชรไอเพชรเสียอะไรเปิดไฟไอเพชรเร็ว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 เปิดไฟไอเพชรกูกลัวเร็ว
อะไร แป๊บนึง เปิดไม่ได้
ไอเหี้ยห้าขีด
อะไรมึง
มาแล้วมึง เมื่อกี้เสียงชัดเจนเลยมันมันแห่ใส่หู ดังแห่
ไอ้ป๋อมอย่าไปแล้วไปแล้ว
เรามีสองตัวแบนชีกับเฉด ไม่คิดว่าตัวไหน
เจ้า
ไม่คิดว่าตัวไหนไม่คิดว่าตัวไหนแบนชีกับเฉด
อยู่นี่ดีกว่า
ถ้าเป็นแบนชีก็ต้องใช้อะไรอะแบนชีก็ ต้องเป็น
เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียง
แบนชีก็ต้องเป็นอากาศหนาวแต่ถ้า
เฮ้ยปอขี้ปอ
เพนแบนชีต้องเป็นอากาศหนาวแต่ถ้าเป็นเฉดมันก็ต้องเป็น เอ้ยอะไรแล้ว
ขี้ดูดิขี้ ขี้ขี้ไว้
ไม่ใช่ไม่แค่รู้ไม่รู้เห็น
ไหน
เห็นไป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 เราเราไปหยิบของก่อนแม่หนึ่งเหลือเหลือสองอย่าง เฮ้ยเหลืออย่างเดียว
อะไร
วิ่งเร็วเร็ว หน้าประตูบ้านก่อนหน้าประตูบ้านก่อน
ไปไปไป ไปเลยไอ้โป๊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 กูอยู่แล้ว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 เรื่องของมึงเรื่องของมึงเรื่องของมึงกูอยู่แล้วกูอยู่แล้วนี่ประตูแม่งนี่
เฮ้ยเสียงอะไร อะไรแล้วค่ะ เปิดประตู
ประตูแม่ง
เร็วหาเพชรมันผ่านเลยมาก่อนเร็วเข้ามา เราเดี๋ยวไปหยิบของกันเร็วเดี๋ยวไปหยิบของก่อนเร็ว
เอามา
เปิดประตูเราออกไปดิเปิดประตูออกก่อน
เข้าไป
เอาเอาเราออกไปก่อน มันคิดเสียงอะไรไม่เป็นตายเลย
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวหนีทำไมอ่ะไอ้นี่ไงเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้ว
ผีกระโปรง
เหลืออีกสองอย่างไม่รู้ถามว่าอะไรอ๋อให้มันล่าเราหนึ่งอย่างคือล่าเราแล้วก็อีกอย่างคือ อะไรไม่รู้
มันล่าไม่ได้ผีไม่ออกผีมันล่า
<laughs> ขอเพนเอ้ยเดี๋ยวเพนมานี่ก่อนเดี๋ยวเรา ดูชื่อมันก่อน ดูชื่อมันก่อน ชื่อ แจ็คขวัญลัน
มึงด่ามึงด่าผีผีก็ยังล่ามึงมาเมื่อวาน
ไปแบบนี้นะเพนนี่เดี๋ยวเราไปหานั่นก่อนเพนเราก็ต้อง
อะไรมึงผีบ้ามึงวิ่ง
เพนมานี่ก่อนเพนมานี่ก่อน เพน นำหน้าไปนำหน้าไป
ไหนอะที่เดิมปะล่ะ
เออที่เดิมไงไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดิมไม่ใช่ไอชิไฟดับไอเพนไอเพนไอเพน
มึงอยู่ไหนไอ้ขอ
ไอเพนไอเพน ห้องที่ไปเมื่อกี้ไฟดับห้องไอชิเพเปิด
ไอ้ก็ผี ไฟ ผี
เปิดอยู่นั่นแหละ
เห็นผี
ปิดปิดเพลงก่อนเสียงมันดัง
เปิดนี้มึงจะเต้น
เสียงมันดัง <laughs> ไอเพน ไอเพนเสียงอะไรไอเพน
อะไรอะไร
เสียงชัดเจนมาก
อะไร
ชัดเจนมาก ไอเพนเปิดเพลงอะไรเนี่ย ปิดปิดปิด
ไม่รู้กูไม่ได้ยินเสียงเพลงอะไรเลย
ปิดปิดปิดเปิดเสียงเกมเปิดเสียงเกมดิเปิดเสียงเกมดิ
เตะไม้เล่นเหรอ เตะไม้เล่นไอ้ผีมันโกรธมันทำบ้างอะเตะไม้เล่นเตะไม้
เพน เพน
ฮะ
เราขอไม้เขียนหน่อย
น่าเกลียดนะ
พอเพนเป็นคนถือไปนำหน้าเราไปเราจะเป็นพระเอง พระอาจารย์
เฮ้ยพระอาจารย์ก็ต้องนำหน้าดิ
เหี้ย
ไป
มันไม่มีแสงเรามองไม่เห็นนี่ก็นำหน้าดิ
ก็กูอยากมันทำไง ไปที่เดิมก็ได้ปะไปตาย
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ไปไหนห้องนี้ ผีห้องนี้โอ้โถ เปิดประตูดิ
เปิดแล้วเปิดไม่ได้
ผู้นำทางเปิดประตูดิ ขี้หมู
ผีล็อก
ขี้หมู
ผีไอผีเหี้ยล็อก
อย่ายังไปยังไป
เปิดไม่ได้ไปห้องน้ำห้องน้ำอันนี้อันนี้ดิไอ้พระอาจารย์
นี่เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้เพชรขอไฟหน่อยเพชรมานี่ไอเพชรไอเพชรกลัวมันกันเลยสัสห้องนี้เฮ้ยไอชิเพชร
พระอาจารย์พระอาจารย์ไม่ อาจารย์มันเปิดมันเปิดไม่ได้พระอาจารย์
เพชรไฟดับ เพชรปิดไฟเหรอ
ไม่ได้ดับ
ปิดทำไมตกใจ
บอก
เฮ้ยเถียงประตู เพชร
ไปเลย
มันอยู่ห้องเมื่อกี้ โอ้โห
ใครบอก
เรารู้เราสัมผัสได้เรามี อี เอ็ม เอฟ
ไปดิปะไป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 
ไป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  ที่มันอยู่ห้องนู้นสัมผัสได้
นำเลย น้ำน้ำน้ำ
ก็มาเดเข้ามาดิโหไฟ ไฟไม่มีไฟไปห้องน้ำดิพาไปห้องน้ำดิ ไม่มีไฟอะ
อยู่ไหนวะ
ประตูเวนโอเคเราอยู่ที่ปลอดภัยตรงนี้โอเคปลอดภัยนะโมนะโมเนี่ยเขาบอกว่าในเกม Phasmophobia เราต้องโยนไม้กางเขนไว้ข้างหน้ามันจะมาไม่ได้
มาได้จ้ะ
ไม่ได้เราเรารู้จักเกม เปียก ศาสนาฮินดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราได้การเปิดไมโครโฟนเพื่อเรียกผีแล้ว
หายกินแค่เหรอวะ
ต่อไปนี้พวกเราจะต้องพูดกับมัน ว่า where are you เอ้ยอย่าปิดไฟ
ให้บรรยากาศมันหลอนๆไง
Where
อ๋อ
are
เฮ้ย
you อะไร
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อมาแล้วอ๋อ
อย่าทำไปเล่นดิ
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย ไมโครโฟนปิว ไมโครโฟนของอาจารย์ปิว โอ้บรรยากาศบรรยากาศทางหลัง
ไอ้ป๋อ
เปิดไฟ อย่าปิดไฟดิมันมืด
ปิดแล้วไง
พวกเราสัมผัสได้ว่ามันมีอยู่ห้องนี้ เปิดไฟสิ
เปิดปุ๊บผีจะมาปั๊บป๋อเปิดปุ๊บผีมาปั๊บ
ไปนั้นเดี๋ยวพระอาจารย์ขอถือเทอร์โมมิเตอร์ก่อน
ด้วยพี่มาแล้วกัน
อย่าไปคนอย่าไปข้างหน้าประตูดิ เดี๋ยวมันก็มาหาหรอก
กูจะขี้
ทำไมเรียกชื่อผีมันไม่ยอมมาวะ
ขี้ไง
เรียกเรียกชื่อผีไม่ยอมมา ผีกระจอก
ก็ผีกาไงผีมันมาไม่ได้
โหกากเกิน
ก็เดินไป
แปดองศาเก้าองศาไม่มีควันขึ้นนะไม่มีควันขึ้นปากหรอวะเฮ้ยไอเพชรไอเพชร ไอเพชรไอเพชร
ย้อนกลับไปตอนนั้นที่พวกมันพูดว่า
ผีกูเห็นเลย
เอิม ผีไม่มาผีกระจอกกาก
เรียกชื่อผีไม่ยอมมา ผีกระจอก
ผีกาไงผีมันมาไม่ได้
กากเกิน แปดองศาเก้าองศาไม่มีควันขึ้นนะไม่มีควันขึ้นปากหรอวะ ไอเพชรไอเพชรไอเพชรไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เพชร
ตายแล้ววะ
ไม่มีใครตามผมข้างหลังเมื่อกี้เมื่อกี้ใส่เราด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้ใส่เราไอ้เพชรไอ้เพชรเปิดประตูไอ้ยี่กูออกกูออกเกมกูออกเกมไอ้เพชร ไอ้เพชรเปิดประตู
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
นึกว่าไอ้ปอตายเห็นแม่งมา
กูออกเกมจริงนะไอ้เหี้ยกูออกเกมจริงนะไอ้สัส
ตอนแรกกูนึกว่าเป็นไอ้ปอนะแต่แต่กูมองอีกทีไอ้เหี้ย
กูออกเกมจริงนะไอ้เพชร ไอ้เหี้ยช่วยกูเปิดหน่อยเหี้ย โอ้ย เมื่อกี้ใส่หูเมื่อกี้ใส่หน้าเลยโอ้โหอะไรวะ
ผีก็บอก ปอปอปอกระโปงนะปอหน้า
โอ้ย หัวใจเต้นแรงเกือบบ้าเอาเพชรคนเดียวเลยเข้าไปวะคนเดียวแล้วไป
จำคำที่เขาพูดเอาไว้ซะ
ไป
อะไรเอาคอยได้
กลับ กลับกลับดีกว่าอ่ะอ่ะเอาจริงนะจริงนะไปเลยเข้าไปเลย
เออ
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ล้อล้อมอยู่หน้าประตูนะล้อมอยู่หน้าประตูนะจะจัดให้
เออเออ อยากเข้าดูนั่นแต่ว่าเราไม่มีกล้องมันไม่เหมือน Phasmophobia อยากจะดูนะมันดูไม่ได้
ไปห้องเดิมเลยวะ มาดิผีโง่ ผีโง่ ไป มามาห้องเดิมเนี่ยมาดิ
ไอ้ที่มาแล้วไอ้ที่เพชรมาจริงไอ้เพชรมาจริงไอ้เพชรมาจริงมาจริงมา จริงไฟกระพริบไฟกระพริบ มาจริง
โอ้ยใหญ่กันต่อยแม่งตายห่าเลย
ตายจริงเหรอ
อยู่ดีๆเดินมาแบบเดินมาอย่างเชื่องช้า
เอามึงจะตายเหรอเพชรตายเหรอ
เดินมาแบบเชื่องช้า
เพชรมึงดีมากเลยมึงทำ quest ผ่านแล้วเว้ย quest ผ่านแล้วเว้ย quest ผ่านแล้วดีมากเลยเพชร
กูเกือบจะต่อยหน้าจอแล้ว อีกนิดเดียวเกือบต่อย
มาจริงว่ะเพชรแบบโอ้โหเจอเลย
แล้วใครบอกใครใครบอกว่ามาจริง เราเห็นได้ไง
ไฟกระพริบเลยแบบ โอ้โหเฉด ตอบผิดอ่ะ มันไม่ตอบเรา
เนี่ยมันมันแบบ
เฮ้ย เลเวลขึ้นเลยไปด่านต่อไป
นิดเดียวอะ
เอ้ยน่าสงสารโอเคจะซื้อของให้แล้วเดี๋ยว
ถ้ากูอยู่ถ้าถ้ากูอยู่คนเดียวกูจะกรีดลั่นว่านะ น้องหวานนะ
เอเวอร์สามได้ map อะไรเพนทอที่ map อะไร map อะไร
แบบที่
map ที่น่ากลัวที่สุดเหรอ
แบบคุกแบบคุก แบบคุก
กูกู map แมงวันนี่หว่า ไหวเหรอ เดี๋ยวเข้าเกมดีกว่า หัวใจตกตาตุ่ม ต้องมาตัดคลิปอีกแล้วเนี่ยต้องมาตัดคลิปแบบแกล้ง
You've arrived. Go check the whiteboard for any information that you might need.
แกล้งคนดู
Once everybody's gone and made their guesses, everybody should head up to the van and you'll be out.
เราจะเอาเทอร์โมมิเตอร์ เอาอันนี้
ใครเอาไม่ต้องเข่ง
ไม้เขียนเก็บเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ใครบอกเอา ไอ้ไปเอาไอ้นี่ไฟนะ
หยิบของเพิ่มก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่กันเข่งนี่ก็ได้
เราไม่เราไม่ได้ไฟมานะ
ไอ้ปะ
ถือให้สามอย่าง
ไอ้ป๋องไปหาอยู่ไหนมีไปหาบ้าง
ไม่ไม่เอามา
ไปเอาก่อนดี
ของเต็ม เอ้าหยิบก็หยิบ
เออเดี๋ยว
หยิบก็ได้
ไฟฉายไม่มี เฮ้ยเปิดจานตะเกียงไหม เอาตะเกียงไปให้วางไฟฉายเอง
เอาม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 า งั้น พอนี้นะเบน เอา อี เอ็ม เอฟ นะ อีเอฟไปนะอี
ของมันเต็มแล้ว
เอฟ ไปนะ
อ่ะเอาก็ได้อ่ะ
แต่เมื่อวานเลยเมื่อวานก็เหมือนเดิมอะเซตเดิมเลย
เอาไม่ได้ว่ะ
เปิดประตูต้อนรับเลย
อ๋อเราด้วย
เสียงเปิดประตูต้อนรับเลยผีมันเปิดประตูต้อนรับเลยเพนเด็กเมื่อกี้ได้เสียงดังชึกชึก ข้ออย่างแรกคือต้องหาหมุนสวิตช์ไฟก่อนแล้วค่อยเปิดแล้วก็เปิด เมื่อกี้เห็นเงาอะไรไม่รู้เมื่อกี้เห็นเงาอะไรไม่รู้
เชี่ยตกใจกูตกแกฟาดตรงนี้ไม่ได้ ปอเราด้วย เปิดประตูดิ
เสียงบรรยากาศยังหลอน
พี่มันจะเล่นประตูทำไมวะ เอากูไหม
เกมนี้มันเปิด
ไม่ใช่ผี ผีเล่นประตู
เกมนี้ประตูเปิด
ปอตะเกียงอะปอตะเกียง
เกมนี้ประตูเปิดยากมากเลยเกมเกมนี้ประตูเปิดยาก ผีมาไวว่ะรอบนี้ดูดิลดค่า sanity ลดเยอะมากเลยครับ sanity ลดเยอะมาก
ยี่สิบเก้าเนี่ยยี่สิบเก้าแล้ว
เรายี่สิบหกแล้วยี่สิบหกแล้ว
แปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก
ตรงห้องนี้เอ้ยแต่มันรัวๆเลย ไม่เสร็จสว่างนะเว้ย
เฮ้ย แสดงแสดงว่าพี่ได้อยู่ ห้องนี้แน่นอน
แล้วว่าผีน่าจะเป็นตัวนี้แน่เลยตัวที่แบบว่ามันทำให้ค่า sanity ลดเยอะ เราไม่แน่ใจว่าตัวไหน
ขอด้วย ขอด้วย
ประตูไม่ยอม
เฮ้ย
<laughs> ประตูประตูไม่ยอมเปิด
เฮ้ยมันอยู่ที่สว่างอย่างรถอะดูดิคิดดูไอ้ป๋อ
เปิด เฮ้ย เชี่ยตกใจ
ไม่มีประตูพี่มีประตู ปอตายปะ มานี่ป๋อมานี่มานี่มานี่
ไอ้ยังหล่นเลย ไม่น่าจะเข้าไปทำอะไรเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่ปอจะออกผีปิดประตูแล้วพี่เห็นเหมือนผีมันมาแต่ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
ไม่ใช่เงาใจะเย็นเพนกลัวอะไร เข้าไปต่อดิพวกเรานั่งสำรวจนะเพน เรามาลอยภารกิจล่าท้าผีนะเว้ยไฟมืดแบบนี้ดีมากเลย แล้ว
เข้าไปก่อนเลย
ผีจะเจอเราง่ายๆเฮ้ย
มึงอย่าไปดิปอไปทำไม
มันยังมีเสียงเฮ่ใส่เราด้วยโคตรหลอนเลย เปิดประตูเปิดประตูดิ เข้าแล้ว ถือเทอร์โมมิเตอร์
ตอนกู
เทอร์โมมิเตอร์แป๊บ
ไอ้ปอไป
หลอนหลอน
อ๋อมาด้วย
ดูแป๊บอยู่ตรงนี้เปล่าไม่อยู่
ข้างหน้ามีบันไดนะ
อุ้ยตกใจโอ้ข้างหน้ามีอะไรวะเนี่ยบันได
ไม่ไหวดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ของจริงเดี๋ยวเขาย้อนกลับไปดูดีกว่า เราอัดคลิปไว้เมื่อกี้เราเห็นเต็มเลย เดี๋ยวเขาย้อนกลับไปดูเดี๋ยวเขาย้อนกลับไปดู
เห็นอะไรอะ เห็นไรเห็นไรเห็นได้
เมื่อกี้เหมือนมีเป็นซอม เหมือนร่างซอมบี้นะร่างซอมบี้อะ พออยู่หน้าบันไดเมื่อกี้
น้องเบ้าเห็นได้ของบ้า
เฮ้ย
ตกใจหัวมึงไอ้สัส อะไรหัวมึงอะ
ไปแล้วไป
คุณยังไม่เปลี่ยนหัวเลยเหี้ย
ไปไหนไม่ไปไหน ไปไหน ไอ้เพชรไอ้เพชร ไอ้เพชรเอาจริง ไม่อย่าปิดประตูอย่าปิดประตู เอ้ยจะไปวันนี้
เฮ้ยป๋อได้ยินเสียงได้ยินเสียง
มึงไม่ได้ยิน
คุยอะไรสัตว์เข้าไปดิเข้าไปตาม
มึงเข้าก่อนดิ ไปดิ
เออ ไปพระอาจารย์มาแล้วจ้า แม่งไอ้เหี้ย
อะไร
มานี่
ไม่น่าประตูคุกเพชร ทิ้งไม่น่าประตูคุก
เอามึงเข้าไปดิ
ทิ้งไม่น่าประตูคุกทิ้งไม้เข็มไม่น่าประตูคุก
มึงเปิดไฟก่อนไอ้ป๋อเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
กูอยากรู้ว่าประตูเปิดได้ปะเอ้ยเสียง มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเชี่ยเพชรไอ้เพชร
ไอ้สัส ไอ้ป๋อตายอ่ะ
ตาย
ไอ้เหี้ยเห็นหน้าเลยอะซอมบี้อะ
ซื้อของไว้ทำไมเนี่ย บอกแล้วมึงคือซอมบี้บอกว่าทิ้งไม้เข็มไว้หน้าประตูโห
ไอ้เหี้ยตกใจหน้าไอ้สัสไอ้เหี้ย
ไอ้เพชร ทิ้งไม้เข็มไว้หน้าประตูคุก
กูทิ้งไว้ไง
มึงทิ้งไม่ทันนะ ตายอีกแล้ว ไม่มาแล้วก็ตายรอบสองโอ้ ให้เงินไหมเนี่ย ตายอีกแล้ว ต้องไปตัดต่อเพิ่มแล้วเฮ้ยบัญชีได้ไงบัญชีจากต่าง
เฮ้ยเพนได้ว่ะเพนได้ เพนได้เพนได้สามร้อยห้าสิบบาท
ถ้าไม่ดัด โอ้บู บู เฮ้ยเร็วอ่ะ เร็ว ด่านไหนต่อ เมื่อกี้เราเดี๋ยวเราไปย้อนคลิปให้ดูเลยว่ามันมีเงาแปลกๆอยู่เว้ย ตรงหน้าประตูตรงหน้าบันไดเลยอ่ะ ใครอยากเห็นก็ไปดูคลิปตอนที่มันแบบตอนที่ไปถึงหน้าบันไดอะแล้วก็ค่อยคาโลคลิปนะคาโลคลิปอะให้คลิปมันช้าลงอะจะเห็นเต็มๆเลยเว้ยมันลอยกลางอากาศ
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่
เฮ้ยจริง ไม่เชื่อเดี๋ยวย้อนกลับไปถ่ายรูปให้ดูเลยเออด่านไหนด่านไหน ตอนนี้เราไล่มีสมาชิกใหม่เป็นกีตาร์มาช่วยลบแล้วนะ
อ่ามันเริ่มมาแล้ว
กีตาร์ทุกตัวเราทุกอย่าง
ผีอะไรวะ
You've arrived.
ตอนนี้ทุกคนช่วยถือ ของกันเยอะขึ้นละ
Go check the whiteboard for any information that you might need. Once everybody's done and made their guesses,
โอ้โห พ่อเงา
everybody should head up to the van
คุกเลยเหรอ
เราเอาเทอร์โมมิเตอร์อ๋อมันมี
and you'll be out.
ไอ้ต้าถือไม้กางเขนต้าถือไม้กางเขน
เอาคุกเลยเหรอ
เราเอาเทอร์โมมิเตอร์เราเอาไอ้นี่เราไม่ไฟฉายนะเราไม่ไฟฉาย
เออไปกลางเขียนมันเหี้ยเลยวะ
ทุเรศไปเลยกีตาร์กีตาร์
กูหยิบของได้สามชิ้น
ไอ้ต้าถือไม้กางเขนก่อน
กีตาร์กีตาร์
เฮ้ย
กีตาร์กีตาร์เขียนมาเขียนชื่อผีด้วยดิชื่อผีชื่อจอห์นใครนะโจโบโลโลโบโล
จอแดน
ไม่ใช่
ตีบีบบอกทุกทีมาก่อนนะ
แฮร์รี่มาเอ้ยกีตาร์มานี่หน่อยเนี่ยได้เห็นไหมชื่อผีมันชื่ออะไรอะจอเดียโบโยอะไรไม่รู้
จอโทโมมิเตอร์
เดี๋ยวไปเถอะ
ไหนจอโจบังเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวเขาเขียนชื่อก็ได้ตา
จอ
โจบังโจบราว
เขาเขียนชื่อก็ได้เขาเขียนชื่อก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน
เฮ้ยไม่นะเก็บของก่อนมา
อย่าไปเตะของ
ปีในบล็อกเอามา
เออเขาไปหมดเลยเนี่ยมีอะไรเก็บได้เก็บไปหมดเลย
เฮ้ยอะไรวะเกมกดเปล่าวะ
ระวังนะ
โอ้ยไอ้กากชิบหาย
ผี ต้าเราด้วยไม่ไฟไอ้ต้าเราด้วยมาชิ
ไอ้เหี้ย
ไป
ต้องต้องของเอาของไอ้เพน
โอเคเราสำรวจห้องแรกคือห้องออกกำลังกายที่เราเคยมาบ่อย
ถ้าผีมาตัวใครตัวมัน
อ่ะ
ๆอุ๊ยเสียงอะไรโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงแห่แต่ไกลเลยต้าร้อยเสียงแห่
เปิดไฟ
เปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟดิเปิดไฟดิปิดปิดปิดไฟ
อ๋อเสียงเสียงไม่ได้ยินเลย เปิดไม่ได้อะเปิดไม่ได้เออติดไอ้เหี้ยติดติดติด
ไอเพนมึงกลัวเหรอโอ้กากว่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดน
เฮ้ยเฮ้ยไอเพนไอเพน
เสียงวิทยุเสียงวิทยุเสียงวิทยุ
กูโดน
เสียงวิทยุเสียงวิทยุจริงเสียงวิทยุจริงมันทำไมเสียงวิทยุโอ้โหไอ้ซอมบี้อยู่ข้างหลัง
บอก บอกแล้วว่าเสียงวิทยุ
กูเห็นหัวปล่อยไปนะ
เออเออเออ
กูกลัวกูสั่น
ผมก็เห็นไปนะเลยนะ
กูเขย่าเลยเขย่าหนีเลยว่ากูรู้เลยทีว่ากูไม่รอดแน่ๆเลย
ทำไมกูได้ยินเสียง
เมื่อกี้ ต้าต้ารู้ไหมข้างหลังกีตาร์มีอะไรรู้ไหม
ฮะ
ซอมบี้เว้ยซอมบี้ยืนอยู่หลังต้าเว้ยพูดจริงเลย
ฮะ
ย้อนไปดูในคลิปได้พูดจริงเลยย้อนดูในคลิปไได้ กลัวอะไร
ไม่ใช่เลยกูเอง
ดู quest ก่อน
นี่ไงปีกปีกไงปีก
quest มีอะไรต้า quest มีอะไรบ้างดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
quest เสริมมันมีอะไรบ้าง
เอ อ
อย่าเปิดไฟดิแสงแสบตามาแล้วเนี่ย
อะไร ฮะ เออดอง อ๋ออันไอ้ข้างล่างก็คือให้ผีขยับประตู
อือ
อันนี้ก็คือให้ผีปิดเปิดไฟมั้ง
อ๋อ
อันนี้ก็ข้างบนสุดก็คือให้ของขยับแบบ ผีให้ผีเอาขยับของอะ
โอ้โห
แล้วไฟฉายกูนี่แบบกากชิบหาย
แล้วเมื่อกี้อ่ะมันอยู่ข้างหลังทุกคนเลย
ต้ามึงมึงเอาตะเกียงไว้แล้วล่ะเอาตะเกียงมาดูก่อนไปไหน
ทำไมพวกมึงทิ้งกูด้วยโคตรแย่ทิ้งเราอ่ะโอ้โหโคตรแย่ทิ้งเรา
อะไรงามอะไรงามเลย
เอ้าอยู่ไหนวะ
แต่กูรู้เพราะแต่กูรู้แล้วว่าอยู่ไหน
ผีมึง
ผีอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ผีอยู่ห้องเมื่อกี้ผีห้องเมื่อ
ทิ้งมาทิ้งมา ไอ้ต้า
ผีอยู่ข้างหน้าเลย
กี้เลย
ต้าทิ้งมาทิ้งมา
ผีห้อง ผีอยู่หน้าบ้านผีอยู่หน้าบ้านเลยเว้ย
ใช่ผีอยู่ข้างหน้าเลยอะ
เออ
ไปเลย
เอ้ย ไม่ใช่หน้าบ้านมันหน้าประตูคุก โอเคงั้นเดี๋ยวถือ อี เอ็ม เองก็ได้อ่ะกลัวอะไรวะ ไฟเข้าไปดิ
ไอ้
กูว่าดิ
ไฟไฟเข้าไปดิ
เออ
ปิดปิดประตูทำไมเพชร
ไม่ได้ปีน
อยากรู้
ผิดไอ้สัส
นี่ปิดแกะ
พังประตูทิ้งเลยกันแล้วกัน ดูนี่พังหมดได้ไหม
ประตูในเกมนี้มันโคตร
แค่คุณรู้
เข้าไป
เข้าไปดิต้า
เออมันต้องมีคนนำก่อนไม่งั้นเรา
ติดอะไรวะ
เข้าติดปีก
ติดติดที่อะไรไม่รู้
ไอเพนเข้าไปดิ
เออ
เข้าไปดิ
โอ้ยเชี่ยเสียงเสียงประตู
อะไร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 
ตกใจ เพนเข้าไปดิ ตา
ไอ้ต้าต้องเข้าไป
มึงเอาไฟฉายมาส่องระยะไกลดิ
ตามันสะบัดหัวไอ้ตาสะบัดหัวเข้าไปดิ
ต่อได้แค่นี้ต่อได้แค่นี้
เมื่อกี้เสียงประตูอ่ะโอ้โหยังยังหลอนเลยเสียงประตูขยับแบบเอื้อดเอียดอาดเอียดอาดอะ
เออว่ะ อ๋อไอ้ที่แต่ความเป็นของ สติพองรถไฟชิบหายเลย
เข้าไปดิ
อุ้ยเหี้ย
ไปตัวแกเข้าไปดิ ปีกใหญ่
ไอ้เหี้ยมันมันถกเถียงกันอะ
ปอเข้าไปก่อนดีปออะ
เป็นนั่นแหละ
ปอนั่นแหละ
เราไม่มีไฟ
เข้าพร้อมกันได้ไหมปอ
เข้าไม่ได้พร้อมกันยังไง เอ็งก็เข้าไปก่อนดิอุ้ยเสียงประตู
เฮ้ยใครปิดประตู
เสียงประตู
กูได้ยินเสียง
เสียงประตูไอ้สัสเสียงประตูเสียงประตู
ถอยทำไมถอยทำไมถอยทำไม
แกะแกะ เมื่อกี้เสียงประตูดังแก๊กๆเลย
เออใช่ไงใช่ไงไปดิโอ้โหยืนหน้าประตูนะอีกนานไหมเนี่ย
เออ เอาไปปิด
ไม่รู้
มันยี่สิบนาทีนะมันยี่สิบนาทีนะเนี่ย
ไอ้ต้ากูได้ยินเสียงไอ้ต้า
อาคลิปมันยี่สิบนาทีนะเร็วเคจะได้ผ่าน
แบบนั้นแต่กู
แล้วนึงอาคลิปก่อน
มันดังกูด้วยไง
แกมาต่อการ
เอาไอ้ที่ติดอันนี้ติดจริง
เพลงเข้าไปดิ
เนี่ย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 
ถ้าเพลงเข้าไปเราเข้าตามเลยบอกเลย
กูก็ติดเนี่ยกูก็ติด
จริงเหรอ
ติดแต่ไม่ได้
เออกูติดเออกูไม่ติดกูไม่ติดแต่กูไม่เข้า
เอาไอ้เหี้ย
กูไม่ติดแต่กูไม่เข้า
พ่อน้ำนี่จะพ่อ
กูไม่ติดไม่เอา
ไม่เหรอ
เออมึงเข้าไปก่อน ถ้าพวกเราเคยแบบ
เนี่ยทำไมตัวกูสั่นวะ
เพลงเข้าไปก่อนเอ้ยไปติดแล้วไปติดแล้วไปติดแล้ว
เฮ้ย ห้องไปเปิดเอง
เข้าไปดิ
เอาดิ
เข้าไปดิ
เอาดิ
ไปดิ
กูรู้ละ
เอ๊ะ เอ้าเอ้าทำไมเข้าได้อะ
เหี้ย
ว่าแล้วผีแล้วเป็นอย่างนี้
เหี้ย
อาตมาเราแล้วว่าไม่อีก
กูยังไม่ทันได้วางของอะไรเลยแม่งมาแล้ว เมื่อกี้เด้งเลยเว้ย <laughs> หลอน
คือบอกเลยนะดูดูอย่างเงี้ยมีไม่กี่ตัว
อะไรวะตะ
ถ้าเหมือนของจริงนะ
ผีอะไรวะ
ดูดูแบบเนี้ยมีไม่กี่ตัว
อะไร
นะ ถ้าดูรีสปีดิต ถ้าของค่าโยนของ ถ้าโยนของก็คือดำเลยเป็นโปรตุเกสแน่นอน
กีตาร์กีตาร์กีตาร์แล้วเนี้ยแล้ว
เมื่อกี้กูเห็นไอ้ต้าอยู่เนี่ย มองดูท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
เล่นเลยขอเล่นติดกัน
ทิ้งไว้ทิ้งไว้เลยหน้าประตูเพราะผีอยู่หน้าประตูโอเคขีดไม่เขียน
เออได้ กูถอยหลังอยู่แล้วกูถอยหลังทันทีหรือไม่อยากอยู่ข้างใน เรามองไม่เห็นนะ
ไอ้ต้ามีไฟใหญ่มันต้องเข้าไปเว้ยไอ้ต้า
เออตั้งไฟใหญ่อะ
ทำไมต้องกลัว
ไฟใหญ่พวกเราเรื่องมันก็กรีด
ปีไม่ได้ใหญ่
เฮ้ยอ่า
ปีไม่
ไฟใหญ่ จะให้
ปี
เอาเว้ยครับพี่
เอาไอ้เหี้ยไฟข้างในก็ตัวใครตัวมันละมึงเอ้ย
ไป ไอ้เหี้ย
ของเข้ามาหยิบดิ
ไม่เอาเพชรนั่นแหละ
เอาแต่ไฟให้ มึงหยิบเอาไอ้เหี้ยพี่โต๊ะ
ไม่ได้ปิด
รู้ และใครเอาเทอร์โมไปวะ
เรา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 
มึงก็เข้าไปวัดสิโว้ย
เฮ้ยผีเล่นประตู
อ่ะเข้าไปเลย
เข้าไม่ได้ผีเล่นประตู
ไม่มาถึงเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปเลย มันไม่มีกดออฟหน้าประตูอ่ะโอ้โหผีอะไร
ถ้ามึงคานไม่ได้อ่ะเอ้ยผีมันทำหน้าประตูได้นะ
ผี มันเข้าเราได้หน้าประตู เนี่ย
ระวังผีเอาหน้าบ้านด้วย
เนี่ยไม่กล้ากันแล้วเนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็ไม่กล้ากันแล้ว
มึงเข้ามาก่อนดิ
โอ้โหแล้วเหมือนมึงกล้ามากไม่ผัวไอ้หาย
กล้าแต่ว่าพวกเองไม่ตามมา
ขอเล่นเกมกดปะเล่นเกมกดอ่ะเกมกดให้เกมกด
เดี๋ยวนี่ quest ยังไม่ผ่านมา
ไอ้ห่า
quest เลยดิ
ถ้าแม่งเล่นกติกาแบบแบบ แบบเขาทีละคนที่ผมตายนะ
โอ้โห
ไม่เล่น
quest เสร็จอุ้ยอุ้ยเชี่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 ยตกใจ
สิบสิบ
โหสะดุ้งเลย
เกือบห้อง
มารอบนี้แหละพวกเราต้องชนะผีให้ได้ผีตัวนี้มันดุ
เฮ้ยเอาดีไหมพวกเรารีบเดินรีบเดินไปปุ๊บแล้วไปห้องห้องนั่นเลย
อะไร ห้องไหน
ห้องเออ
หกกำลังกายไหมหกกำลังกายไหมเฮ้ยเราเห็นห้องหนึ่งไหมห้องหกกำลังกายมีไฟอยู่ไปไหม
เหี้ย เออ
ใครช้าสุดใครช้าสุด ต้องหน้าประตูหน้าประตูข้างในอะหน้าประตูข้างในอะหน้าประตูข้างในคนเดียว ไปปะล่ะ ไป ถูกเวลาด้วย
แบบ มาเป็นคนอ่ะแล้วแบบ แล้วเฝ้าไปเฝ้าหน้าประตูเลยอ่ะแล้วแบบให้ให้ผีมาฆ่าแล้วจะได้รู้ว่าผีเป็นอะไร
ไม่รู้ แม่งก็ไม่รู้
แต่แต่ว่ากูดูนะกูจะย้อนกูจะนะแล้วกูเดินไปหลังบ้านเลยแล้วคอยดูไว้
พี่ตั้มมึงคิดว่าผีอะไรวะตาพี่ตั้มมันคิดว่าผีอะไร
ไอ้อยู่นะแล้วแล้วกูรีบวิ่งไปหลังบ้านเลยอ่ะ วิ่งเข้าไปดิ
เราว่า มันเป็น demon ป่ะมันไม่ใช่ demon หรอก demon ต้องฆ่าเร็วใช่ไหม demon ต้องฆ่า เห็นในกดป่ะ
เว็บพ่อม
ชีพ
ไปดิ
มีสอง มีสองทีนะ
สปิริตป่ะสปิริตป่ะสปิริตป่ะเราเราสปิริตอะ
ถ้าเข้าไปกลุ่มและไม่อ่าน
จริงนะ เขาปะล่ะใครเสี่ยงไหมล่ะ เสียตังค์
ไปดิป่ะไปด้วยกันเลย
ห้ามหนีนะห้ามหนีนะ อยู่ไปเลยอยู่ไปเลย
ทำไมหักไป
อยู่ไปเลย
อ้าวเหี้ย
เราอยู่ข้างในถึงบ่ายสาม
มึงไปประตูหาพ่อเลย
อยู่ข้างใน บ่ายโมงนะ
เอา
บ่ายโมง
ดิเอาดิ
เข้าอยู่ข้างในบ่ายโมงนะถ้าเลยบ่ายโมงก็ออกมาได้ไปสำรวจถึงบ่ายโมงปะเข้าไป
ถ้าตายก็คือตายวะ
เออตายตายเลย อะไรอะไรเอ้ยมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิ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 มึง
อ้าว อ้าว ซอมบี้ซอมบี้ตายห่า
มาดิ มาดิมาดิ
เลย
มาดิมาดิครับไม่กลัวแล้ว
ไอ้ก้าวเข้ามาดิ
นี่
เมื่อกี้เห็นเลยซอมบี้ซอมบี้โผล่ปุ๊บซอมบี้หงายหลังเลยอะ
เออ เออน่ากลัวว่ะ เข้ามาดิไอ้ต้า ยัง ยังยัง เฮ้ย ไปเลยไป
อยู่ได้ หลังโผล่หัวขาดแล้วเมื่อกี้เห็นเลยเมื่อกี้แม่งไม่โผล่มาหน้าประตูปุ๊บแล้วแม่งก็หายไปหายก่อนแล้ว
โอเคกูพอพอจะรู้ละ
แล้วกูเห็นหัวขาดเลยอะ
ผีอะไรผีอะไรผีอะไร
มึงปรากฏตัวขนาดนี้
ผี
ซอมบี้
ไม่ใช่เขตแน่นอน
อะไรผีอะไร
ซอมบี้
เราไม่ไม่
เฮ้ย
ไอ้ห่า
ไฟกระพริบ
คุยไม่ผ่านนะเออคุยไม่ผ่านวะ
ไฟกูกระพริบ ไฟกูกระพริบดูดิ
กูไม่
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
ไม่กับผีไม่มีมันไม่เปิดเนี่ยมันยังไม่เปิดเลย
จะดูไฟกูดิ
ไม่เห็น
เฮ้ย
ไม่เห็น
ไอ้กูเห็นไฟกระพริบเนี่ย
ไม่เห็น พี่เตอร์ตาหนีไปไหน
อีกแล้วอ่ะ
คลิปนี้ยาวมากเลยคลิปนี้ยาวสามสิบแล้วเนี่ย
ผีที่หน้าของก็น่ากลัวไอ้สัส
น่ากลัว
หน้าแบบว่าไอ้เหี้ยน่ากลัว
น่า
แล้วดูดู
กูจะเอารอเลยแบนชีอ่ะ
ดู
ไม่กลัวกางเขน
อ่าโอเคป่ะไป แม่งแม่งเขียนหายไปเลยโคตรแย่ อ่ะเดี๋ยวทำคลิปต่อ
เออยี่กางเขนกางเขนมุดดินหนีไปเลยอ่ะ
เราก็ตัดต่ออยู่แล้วเนี่ยเราต้องตัดต่อใช่ไหมเนี่ย
มันก็ทิ้งต้องทิ้งเป็นไว้ที่นี่
งั้นเดี๋ยวเราต้องตัดต่อต่อแล้วกัน ตัดต่อต่อต่ออะไรวะแต่ต้นเกมว่า demon
ดีมอนนี่ไงวะ
ไม่รู้อ่ะมันดูมันดูจะทำไมมันไม่ฆ่าเรานะเออมันไม่ฆ่าพวกเราอ่ะ
เออ
เสียใจ
แล้วเขียนต้องไม่เขียนด้วยเนาะ
เดี๋ยวไปจบคลิปปีนี้ไปเจอกันพันหน้าแล้วกันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว